ไอ้พวกนี้เป็นสารตกค้างหรือคุณราดใส่รังปลวกเลยปลวกไม่ตายครับ เขาวิจัยมาเพื่อฆ่าพืชยังมีนะยาฆ่าหญ้ายังมี ฆ่าหญ้าใบแคบ หญ้าใบกว้าง ใส่ไอ้ตัวฆ่าใบกว้างใบแคบก็ไม่ตาย ถ้าคุณจะฆ่าใบแคบคุณก็ต้องใช้ชนิดที่ฆ่าใบแคบใบกว้างไม่ตาย อันนี้คือเหตุผลว่า สารเคมีที่เขาผลิตมา รุนแรงไหมรุนแรงแต่มันไม่สามารถจะทำลายเชื้อราได้ เพราะมันคนละสปีชีส์คนละเป้าหมายทีนี้ปัญหาที่ผมบอกว่าไปเก็บเห็ดละโงกในป่ามาตายลงหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็ยืนยันเขาเป็นเซียนเก็บเห็ดมา 20-30 ปีเก็บมาจนแก่ เขาไม่พลาดหรอก แต่มันมาพลาดเพราะอะไร มีการนำสารเคมีพิษไปลักทิ้งในป่า อันนี้เรื่องจริงนะฮะการทำลายสารเคมีพิษเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูง ค่าใช้จ่ายสูงมากเขาก็ลักมาทิ้งในป่าแล้วทีนี้ไอสารเคมีพิษเหล่านั้น ไอเส้นใยเชื้อราเห็ดที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันดูดซับครับ ยิ่งเป็นดอกเห็ดมันก็ยิ่งดูดซับไว้มาก เพราะดูดซับไว้มากสารเคมีก็สูง มันเราถึงได้ไปกินแล้วตาย นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้เก็บเห็ดเบื่อมากินนะ เก็บเห็ดดีนี่แหละมากินแต่ตายได้เพราะฉะนั้นเป็นข้อสรุปให้คุณพี่ฟังว่า
อาจารย์ครับ
ครับ
อีกข้อหนึ่งครับ แล้วกรณี ไม้ยืนต้นนะครับ อย่างทุเรียนเนี้ย
ครับ
เราจะเอาสารตัวนี้ผสมกับอินทรีย์แล้วก็ผสมกับปุ๋ย เคมีได้ไหม
คือเอางี้ผมแนะนำว่าผมมีคำตอบว่าได้แต่ไม่แนะนำให้ผสม เข้าใจไหมฮะคือถ้าผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปใส่ซะแล้วเคมีคุณจะใส่เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่ทำลาย ให้เข้าใจ อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ
ครับผม
คือแยกใส่บางทีกระบวนการเคมีที่เราใส่ไปมันเข้มข้นเนี่ยเอาปุ๋ยเอาเคมีไปผสมเลยไม่แนะนำเพราะความเข้มข้นของมันเนี่ยอาจจะทำลายเส้นใยระบบ ทำลาย สารเคลือบสปอร์ของเขา มันอาจจะมีเอฟเฟกต์ตรงนั้นคือการขยายพันธุ์จะยาก นะเพราะฉะนั้นแยกกันใช้แต่ใช้ได้ใช้เคมีเหมือนเดิมได้ นะฮะเพราะว่า
แต่ให้แยกกันใช้
ที่จะใส่กับต้นทุเรียนเนี่ยมัน ไม่ต้องการดอกเห็ดมันไม่ให้ดอกเห็ดอยู่แล้วเราต้องการ เรื่อง เชื้อรา
เชื้อรา
ที่มีประโยชน์ที่อยู่ในดินใช้คำว่าราในดิน กับรากพืช เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ของเขา เพียงแต่ขอแยกอย่าไปคลุกกันอย่าไปผสมกันแมตช์แรกการใส่ก็ให้คลุกกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาใช้ไปก่อน แล้วช่วงจังหวะที่จะเสริมปุ๋ยเคมีก็ตามกรอบของมัน ใช้คนละที ไม่เอามารวมกันเพราะเกรงว่าเป็นการทำลายการขยาย เส้นใยของเขา ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วเชื้อเห็ดอย่างที่เราจะซื้อไปเนี่ยค่ะมันใช้กับพวกต้นประดู่ต้นมะค่าได้หรือเปล่า
ตามที่พูดถึงตอนต้นเลย เชื้อเห็ดพวกนี้จะอาศัยไม้วงยางกับวงกอก นี่ตัวที่สามก็คือตอนนี้เข้ามาฮิตเลยก็พวกเห็ดผึ้งเนี่ยวงเห็ดผึ้งเนี่ย มันไปได้ host ใหม่ที่นำเข้าจากต่างประเทศก็คือยูคาลิปตัส อาคาเซียหรือกระถินนรงค์จะสังเกตได้ว่าเขาไปเก็บเห็ดขมเนี่ยใต้ป่ายูคา ใช่ไหมที่จริงยูคาไม่ใช่ไม้พื้นบ้านอีสานนี่เพิ่งจะนำเข้ามา30 ปีคือเอามาเป็นเขาเรียกอะไรต้นกระดาษอะ เอามาจากออสเตรเลียเอามาส่งเสริมพอส่งเสริมปั๊บไอ้ตัวนี้เป็น host ที่เลี้ยงเห็ดผึ้ง เพราะนอกจากเห็ดผึ้งแล้วเราจะสังเกตได้ในป่ายูคาเนี่ยมันจะมียูคาขาว ไอเห็ดยูคาขาวเขาเรียกเห็ดอะไร ขี้กระเดือน เขาจะเกิดกับมันแล้วก็ผมยังกำลังจะทดลองว่าไอเห็ดขี้กระเดือนเนี่ยมันเป็นวงเห็ดละโงก กำลังจะเอาเชื้อ test กันว่าถ้าว่าเขา match กันผมจะทำประชาสัมพันธ์ให้อีกทีนึงว่าต่อไปนี้การทำสวนป่าก็จะเป็นเรื่องง่ายเข้าถ้าว่าใช้ยูคาเป็น host ในการขยายพันธุ์ได้ในการเกิดดอกได้ มันก็จะง่ายเข้าเพราะเราปลูกยูคาตามหัวไร่ไปนาเยอะแยะแต่ตอนนี้ที่ยังเก็บได้แบบชัดเจนที่สุดก็คือเห็ดผึ้งขม เนาะ มันจะกำลังจะศึกษาว่าในเมื่อเขาเป็น host ให้เห็ดได้หลายอย่างผมก็จะศึกษาตามต่อไปว่าใช้เห็ดอะไรที่มันเลี้ยงเห็ดอะไรอีกได้บ้างนะ
คือถามไม่หน่อยเกี่ยวกับทุเรียน
นั่นเนี่ยก็คืออาบัสคูล่าไมโครไรซาที่พูดถึงวันนี้เอามาไม่เยอะมีไม่กี่ถุง เพราะว่า ยังไม่ทราบว่าทางนี้ทำทุเรียนกันถ้าทำทุเรียนที่บ้านยังมีอยู่ก็ แนะนำอีกตัวนะฮะในการหาความรู้จากองค์ความรู้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย มันมีช่อง YouTube อยู่นะฮะชื่อบ้านสวนลุงหนวดปะอาว เข้าไปเลยเพราะว่ามันมี เกี่ยวกับเรื่องเห็ดและเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการเกษตรอีกมากเลยผมลงไว้สักร่วม300คลิปแล้ว ลองไปเปิดอ่านดูฮะ ถ้าสงสัยเรื่องอะไรก็ไล่ดูอาจจะเป็นเรื่องที่เราสนใจพอดี มีกว้างๆ ก็มีทั้งช่อง YouTube บ้านสวนลุงหนวดปะอาวกับช่องเป็นเพจ นะเป็นเพจบ้านสวนลุงหนวดปะอาวชื่อเดียวกันเลย นะลองติดตามดู อย่างอื่นมีไหมครับ
ขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทร
อาจารย์หน่อยครับ
ตามถุงนะคะ พอดีที่ใครอยากจะสั่งเพิ่มก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ
ลุงหนวดอันนี้ใช้ยังไงแนะนำเลยถ้าใช้
อ๋อ
ไอ้ตัวที่เป็นจุถืออะ
เอาตรงนี้ที่มีดอกเห็ดเนี่ย วิธีใช้
ค่ะ
ได้สองกรณีสองวิธีก็คือถ้ามีไม้ใหญ่อยู่แล้วไม้วงยางเนี่ยต้นยางนาอะไรที่มีอยู่ในสวนเนี่ย ก็ไปขุด หน้าเสียมหนึ่ง บริเวณทรงพุ่มเข้าใจทรงพุ่มอยู่เนาะ ขอบนอกเขาไปใส่โคนมาเลยเนี่ยมันมีแต่ มันไม่มีรากฝอยพูดง่ายถ้าปลายทรงพุ่มมันมีรากฝอยรากหาของที่จะ เกิดระบบซิมไบโอติกกัน ไปขุด รอบๆขุดเสียมเดียวกำมือเดียวหย่อนลงไปแล้วก็กลบรดน้ำมัน ก็แค่นี้ก็จบละ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำว่ามันจะได้ผลที่สุดก็คืออย่างที่ว่าเอาไปใส่ถุงเพาะชำ แล้วไปเพาะชำกล้ายางนาไว้ก่อน เพาะชำกล้าตะเคียน ไม้ที่เราจะปลูกไม้พยอมอะไรพวกนี้ เอาเมล็ดมาเพาะชำกล้าในถุงเพาะชำ แล้วพอต้นสูงสักคืบหนึ่ง
คุณป้าเราเดินดูไอ้ สมุนไพรก่อนไหมหรือยังไง
ก็คือเขาเรียกระบบราก
จะเที่ยงเลย
มันสมบูรณ์ในวัยอ่อนแล้ว
สงสัยจะบ่มีเวลาเขาจะไปต่อ
แล้วก็เอาเชื้อตัวนี้ใส่เข้าไปถ้ากับใส่ปุ๋ยก็ใส่เชื้อ
แล้วเขากินข้าวจะสำลักเลย
กระบวนการมันอยู่ในถุงเพาะกล้า
เรา
พื้นที่จำกัดไปไหนไม่ได้
ว่างไปเลยเนาะ
ค่ะ
เชื้อที่เราใส่ไว้มันเป็นพื้นที่จำกัดไปไหนไม่ได้แล้วเราเพาะกล้าเราก็ต้องรดน้ำด้วย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแล้วทีนี้พอสำเร็จแล้ว ไม่ใช่ไปปลูกใหม่ได้อย่างเดียวเนี่ยไปปลูกแซมครับ ไปปลูกแซมที่ไม้วงยางเดิมต้นใหญ่ๆเนี่ยแทนที่เราไปขุดเจาะใส่งั้นยังหวังผลได้น้อยกว่าเอาต้นกล้าไปปลูกเคียงกัน เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อรากมันเจริญแผ่ออกไปมันก็จะไปพันผูกกับต้นแม่ ไม่ต้องรอ3 ปีคือถ้าหากหลักการของปลูกต้นกล้าเนี่ย3 ปีถึงจะได้ผล นะฮะแต่ว่าถ้าเราไปปลูกเคียงกับต้นใหญ่เดิม รากมันแผ่ออกไปปั๊บมันก็ไปถ่ายเชื้อให้กับรากต้นแม่ ผลสำเร็จจะเกิดได้ภายใน1 ปี นะมันจะร่นระยะเวลาเพราะถ้าเราเข้าใจระบบการดำรงชีวิตของเขาแล้วมันก็จะ คือเราตามเลียนแบบธรรมชาติผมจะมีหลักการที่ผมศึกษาอยู่3 ข้อ ข้อแรกคือเรียนรู้ว่าเขาเกิดยังไงการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ไปสังเกตเฉยๆ เปิดงานวิชาการศึกษาเพื่อเรียนรู้ให้ถ่องแท้ 2เรียนแบบ ขั้นที่2คือเรียนแบบธรรมชาติเลย มันเกิดยังไงแล้วก็ไปทำอย่างนั้น3ส่งเสริมพัฒนาอันนี้สำคัญ ถ้าเห็ดป่าหรือ สิ่งต่างๆที่เราปลูกเนี่ยปล่อยให้เขาดำรงชีวิตโดยเขาให้เขาหาอาหารเองมันก็ได้ผลเหมือนธรรมชาติแต่ถ้าเราจะเร่งก็ส่งเสริมพัฒนาลดน้ำบ้างให้อาหารที่เขาต้องการนั่นคือหลักการของผม
อย่าลืมฝากเบอร์โทรด้วย ฝากเบอร์โทรด้วย
ครับอันนี้ เขามีชื่ออยู่ ในสื่อว่าป้าจุเพราะว่ามีลุง
คุณป้าเป็นของคุณลุงบ่
ใช่
หนวดก็เลยมีป้าจุ
ก็ตามหาอยู่
เขาจะเป็น ฝ่ายขายฝ่ายประชาสัมพันธ์ ว่าเขาเบอร์โทรที่ติดอยู่หน้าซองเนี่ยคือเบอร์โทรป้าจุคือ 087-960-7041 ตามซองเลยฮะติดต่อได้เพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วย นะเข้า add ไลน์เข้า ติดต่อได้ ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมขอสรุปนิดนึง สรุปว่าบ้านหนองมะแซวผมจะเรียนให้ทราบด้วยว่าเป็นการรับแขกครั้งแรก เป็นการรับแขกครั้งแรกเลยไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยก็อาจจะขลุกขลักอะไรบ้างก็ต้องขออภัย